รู้กันไหมคะหนึ่งในสามของอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับระบบส่งกำลังเกิดจากโซ่ที่ไม่ได้มาตรฐาน และหลายคนอาจจะต้องเสียค่าซ่อมหลักหมื่นเพียงเพราะว่าแค่โซ่เส้นเดียว โซ่ขาดกลางทางนอกจากจะทำให้รถหยุดนิ่งภายในทันทีแล้ว ยังเสี่ยงต่อการเสียหลักล้มและเกิดอุบัติเหตุได้ แถมยังทำให้ชิ้นส่วนต่างๆ ภายในรถอาจเกิดความเสียหายไปด้วยได้ เพราะแรงฟาดของโซ่นะคะ อาจทำให้ระบบเกียร์นั้นชำรุดได้ทำให้มีการหยุดกระทันหันและทำให้ชุดเกียร์และเพลาเกิดความเสียหายได้ และนอกจากนั้นยังส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์และผู้ขับขี่ที่อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ วันนี้เราจะมารีวิวโซ่จาก YAGUSO โซ่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เริ่มจากตัววัสดุหลักเลยนะคะ โซ่จาก YAGUSO ใช้เหล็ก เอส ห้าสิบ ซี เหล็กเกรดสูงที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและความทนร้อน แต่แค่นั้นยังไม่พอค่ะ ทุกเส้นต้องผ่านกระบวนการชุบแข็งที่อุณหภูมิ เก้าร้อย องศา เพื่อให้ทนต่อแรงกระชากและการเสียดสีได้อย่างยอดเยี่ยม อีกหนึ่งจุดเด่นของโซ่จาก YAGUSO นะคะ ขึ้นรูปด้วยระบบไฮดรอลิกค่ะทำให้ทุกข้อได้ขนาดที่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้แรงขับสม่ำเสมอ ไม่มีสะดุดเวลาเร่งหรือวิ่งระยะไกล รองรับแรงดึงได้ถึง สองพัน กิโลกรัม และมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ ใครสายบรรทุกสายลุยต้องชอบแน่นอนค่ะ และหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ โซ่ตามท้องตลาดนั้นตอกหมุดเพียงแค่ สอง มุมค่ะ แต่โซ่ของ YAGUSO นั้นตอกหมุดถึง สี่ มุม เพิ่มความแน่นและลดความเสี่ยงในการขับขี่อีกด้วย โดยอายุการใช้งานของโซ่ทั่วไปนะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่น กิโลเมตร แต่โซ่จาก YAGUSO สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สามหมื่น กิโลเมตรนั่นเอง ประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย และยังได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม เจ ไอ เอส จากญี่ปุ่นอีกด้วย สามารถมั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ ทำให้รู้สึกแตกต่างได้ตั้งแต่ระยะแรกที่ขี่เลย สำหรับใครที่สนใจโซ่จาก YAGUSO นะคะ สามารถสอบถามหรือหาซื้อได้แล้วที่ร้านตัวแทน YAGUSO ใกล้บ้านคุณ เพราะคุณภาพของอะไหล่ทุกชิ้น คือสิ่งที่เรายึดมั่น เลือกซื้ออะไหล่คุณภาพ เลือก YAGUSO